ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาตัวเกม Apex Legends นะครับ เข้าสู่หน้าล็อบบี้แล้ว พอเราจะกดกดนะครับ เริ่มเกมมันขึ้น Party not ready นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ วันนี้มีวิธีการนะครับ เพราะเมื่อคืนผมเจออยู่ เจอกับตัวเองเลยนะครับ ว่าวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเกมนะครับก่อน เพื่อคุณจะได้เห็นภาพนะครับ แต่ตอนนี้เกมผมปกติดีแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ เนี่ยตัว เดี๋ยวผมจะทำ แต่ตอนนี้ครับตัวเกมผมปกติดีแล้วนะครับ เพราะผมแก้แก้หายแล้วนะครับ แต่เพื่อให้คุณเห็นภาพนะครับ ผมจะคลิกที่ continue เข้าไปให้ดูนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ ที่ตอนตัวเนี้ยตัว ready เนี่ย ready ตอนเราจะเริ่มเกมอย่างเงี้ย ปกติถ้ากดแล้วมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะ match making มันจะหาแมทให้เรานะครับ หาแมทที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับ ให้เรา แต่ถ้ามาเงี้ยแล้วก็บริเวณตรงนี้มันจะขึ้นว่า party not ready นะครับก่อนอื่นให้คุณดูก่อนว่าคุณคุณไปชวนใครหรือใครชวนคุณเข้าปาร์ตี้หรือเปล่านะครับ คุณลองดูก่อนว่ามันค้างอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ค้างนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ให้คุณกด cancel ไปก่อน cancel เสร็จให้คุณมาที่รูปฟันเฟืองนี่ แล้วก็ return to main menu นะครับ ออกมาที่ main menu นี่ แล้วก็ continue เข้าไปใหม่ นี่ผมทำแล้วหายนะครับ ให้คุณลองมากดดูใหม่ ถ้ามันยังขึ้นอยู่นะครับ ให้คุณออกอีก ออกอีก ออก return to main main menu ออกออกไปอีกนะครับ แล้วก็ continue ใหม่ทำสักหลาย ๆ รอบนะครับ เดี๋ยวก็หาย ตอนนี้มาลองอีก คลิกที่ ready ถ้ายังเป็นอีกนะครับ คราวนี้ให้คุณออกจากเกมเลย ที่ผมทำแล้วหายก็คือผมออกจากเกมครับ เกมไปเลย ออกจากเกมเสร็จนะครับ ให้คุณรอสักประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ ให้คุณเปิดเกมใหม่ หรือว่าคุณจะปิด stream ไปก่อนก็ได้ มาที่ตัวนี้ ออกจาก stream แล้วก็ค่อยเปิด stream ใหม่ แล้วก็ค่อย run ตัวเกม Apex Legends ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกที่ Ready นะครับ ผมเชื่อว่าต้องหายเพราะผมทำมาหายนะครับ ครับยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์กดฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ